อายุเราปีนี้ก็ไปเท่าไหร่
104 ปีแล้วค่ะยายจ๋า
นั่นไง
104 ปีแล้วค่ะ
104 ปี
จ้า
100เองเหรอ
ว้ายตั้ง100เลย100เองเหรอเนี่ยว้ายยายเนี่ย
เหรอ 104 ปี
ใช่ค่ะ
อ๋อ แปลว่า14 ปี
ไม่
14 ปี
<laughs> 24 ปีนี่เองอ๋อโอเค
ขออีกสัก10 ปีแล้วกัน ขออยู่อีกสัก10 ปีแล้วกัน
อ๋อ สู้สู้ สู้ๆ
เจ้า ชัยโยชัยโยชัยโย ขอให้ชัยชนะ ขอให้ทุกคนทุกคนในเมืองไทยนี่ทุกคน มีแต่ความสุขความสุขความสุข ทุกคนทุกคน